การตั้งครรภ์ไม่พร้อมในกลุ่มวัยรุ่นก็เพิ่มอัตราสูงขึ้นนะครับเกิดซ้ำในรายเดิม
พ่อคะ หนูไปหาหมอมา หมอบอกว่า
หือ กูว่าแล้วว่ามึงต้องท้องนางเด็กไม่รักดีไสหัวออกจากบ้านฉันไป เดี๋ยวนี้
เดี๋ยว นี่พ่อ บทกู
<laughs> ขอโทษครับพ่อ
หมอบอกว่าหนูเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
วัยรุ่นท่านนี้ต้องหยุดเรียนกะทันหัน และกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเพื่อที่จะสู้ชีวิตในการเลี้ยงดูครอบครัวต่อไป แม้ว่าจะได้หยุดงานเพียงวันละ 1วัน
มาอยู่ตัวเองตัวมาทำไมอ่ะเขากำลังกินข้าวอยู่แค่นี้ก่อนนะ
แม่วัยใสที่ต้องกลายมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
แต่พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ คือหนูไปหาหมอ หมอตรวจหนูสักพักแล้วหมอก็ถามว่า จะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนคะ หนูบอกหมอว่าขอข่าวร้ายก่อนค่ะ หมอบอกว่าหนูเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หนูตกใจสุดขีดแล้วหมอก็บอกว่าไม่ต้องตกใจ ข่าวดีคือ มันเป็นมะเร็งที่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แล้วหนูก็ถามหมอว่าแล้วหนูต้องทำไงคะหมอ หมอบอกว่าหนูต้องเข้ารับการรักษาตามแพทย์สั่ง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารที่สุกสะอาดให้สารอาหารพลังงานและกากใยสูง และที่สำคัญสิ่งที่กัดกินและทำร้ายจิตใจเราได้มากกว่ามะเร็งก็คือสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ คนรอบข้างและครอบครัว จึงต้องสร้างพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ การดูแลเอาใจใส่ เมื่อสุขภาพใจเป็นสุข สุขภาพกายก็จะแข็งแรงตามไปด้วย มะเร็งรู้เร็ว หายไว ใจเป็นสุข